สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลได้ตั้งราคาขายเชฟฟันเบิร์กกองหลังชาวฮอลแลนด์ไว้ที่ 20 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นราคาที่สูงพอสมควรทำให้ใครหลายคนตั้งคำถามว่าเขาคุ้มค่ากับราคานี้หรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาที่เขาถูกยืมตัวไปเล่นกับไมน์ 05 ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แม้ว่าเขาจะทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการตกชั้นแต่ก็ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความสม่ำเสมอและความสามารถในการเล่นในระดับสูงสุดอย่างไรก็ตามนะครับฟันเดนเบิร์กมีจุดเด่นที่น่าสนใจหลายประการครับเป็นกองหลังที่มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายสามารถเล่นลูกกลางอากาศได้ดีและมีทักษะในการอ่านเกมที่ดีนอกจากนี้เขายังเป็นผู้เล่นที่มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการฝึกซ้อมซึ่งอาจจะทำให้เขาพัฒนาฝีเท้าได้ดีขึ้นในอนาคตราคา 20 ล้านปอนด์อาจดูสูงจนเกินไปสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองในระดับสูงสุดแต่อาจเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับทีมที่ต้องการกองหลังที่มีศักยภาพสูงสุดและสามารถพัฒนาได้อีกมากในอนาคตนะครับ หงส์แดงจับตามินเตปีกดาวรุ่งของนิวคาสเซิล ลิเวอร์พูลเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจยาคูบามินเตปีกดาวรุ่งในวัย 19 ปีของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งปัจจุบันกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับเฟเยนูร์ดในศึกเอเรดิวีซีลีกของฮอลแลนด์ในสัญญายืมตัว มินเตย้ายจากโอเดเซ่ในเดนมาร์กมาร่วมทีมนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนถูกปล่อยยืมตัวไปร่วมทัพเฟเยนูร์ดในทันทีภายใต้การคุมทีมของอาร์เน สล็อตซึ่งปัจจุบันนะครับเป็นผู้จัดการทีมใหม่ของลิเวอร์พูล ดาวเตะทีมชาติแกมเบียนะฮะทำงานอย่างโดดเด่นกับเฟเยนูร์ดโดยยิงไป 5 ประตูกับ 4 แอสซิสต์เลยนะครับจากการลงสนามถึง 17 เกมในฤดูกาลนี้ด้วยวัยเพียง 99 ปีจนกลายเป็นที่จับตามองของหลายสโมสรทั่วยุโรป สล็อตเคยร่วมงานกับมินเตที่เฟเยนูร์ดเชื่อว่าปีกดาวรุ่งรายนี้มีศักยภาพที่จะพัฒนาไปเป็นนักเตะระดับท็อปได้ในอนาคตและอาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับลิเวอร์พูลในการเสริมทัพในแนวรุก อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่สโมสรเดียวที่ให้ความสนใจมินเตโดยมีรายงานมาว่าตอตแนมสเปอร์ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและเอซีมิลานก็จับตาดูสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดเช่นกัน ส่วนนิวคาสเซิลซึ่งกำลังอยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่ภายใต้กลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียอาจไม่ต้องการปล่อยตัวมินเตออกจากทีมง่ายๆด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของนักเตะในฤดูกาลนี้อาจจะทำให้พวกเขาต้องตัดสินใจอย่างยากลำบากในช่วงซัมเมอร์ตอนนี้ต้องติดตามกันต่อไปว่ามินเตจะย้ายไปร่วมทีมใดในอนาคตแต่ที่แน่ๆคือเขากำลังเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งของยุโรปณเวลานี้นะครับ บาร์เซโลนาใฝ่ฝันที่จะคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ ทีมยักษ์ใหญ่จากสเปนจะทำทุกวิถีทางเพื่อเซ็นสัญญากับกองหน้ารายนี้ในช่วงซัมเมอร์ และกำลังเตรียมการสำหรับการย้ายทีม บาร์เซโลนาเดินหน้าล่าตัวหลุยส์ ดิอาซจากลิเวอร์พูลหวังเสริมทัพให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ บาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังในการคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลมาร่วมทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้แหล่งข่าวระบุว่าบาร์เซโลนามองว่าดิอาซเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงและสามารถเติมเต็มความต้องการของทีมได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปีกซ้ายซึ่งเป็นตำแหน่งที่บาร์เซโลนากำลังมองหาผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพ ดิอาซในวัย 26 ปีทำงานอย่างยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมปี 2022 โดยลงสนามไปแล้วมากกว่า 50 เกมทำได้ 11 ประตูและ 8 แอสซิสต์อย่างไรก็ตามนะครับการคว้าตัวดิอาซไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับบาร์เซโลนาเนื่องจากลิเวอร์พูลก็ไม่ต้องการปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมนอกจากนี้แล้วยังมีทีมอื่นให้ความสนใจในตัวดิอาซเช่นเดียวกัน บาร์เซโลนาจึงต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเจรจาที่ยากลำบากและอาจต้องทุ่มเงินจำนวนมหาศาลอีกด้วยเพื่อได้ตัวดิอาซมาร่วมทีมหากบาร์ซ่าสามารถคว้าตัวดิอาซมาร่วมทีมได้สำเร็จก็จะเป็นการเสริมทัพที่สำคัญสำหรับทีมและจะช่วยเพิ่มโอกาสในการคว้าแชมป์ในฤดูกาลหน้า ลิเวอร์พูลกำลังเล็งโยฮันบาโกโยโกปีกดาวรุ่งของพีวีไฮเฟนอยู่แต่ดูเหมือนว่าจะคว้าตัวมาได้ไม่ง่ายเลยเพราะมีหลายทีมสนใจอยู่เหมือนกัน ตามการรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังอาร์เนอ สล็อตกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลเตรียมช้อนนักเตะใหม่เพียบในช่วงซัมเมอร์และบาโกโยโกในวัย 21 ปีก็เป็นหนึ่งในเป้าหมาย ของเขาด้วยหลังจากทำงานอย่างจำแจ๋วยิงไป 12 ลูกกับอีก 9 แอสซิสต์ในลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มีข่าวว่าสล็อตอยากได้ตัวบาโกโยโกมากๆซึ่งค่าตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณ 50-60 ล้านยูโรบาโกโยโกเล่นเป็นปีกขวาได้ดีและอาจเป็นตัวแทนของโมซาลาห์ในระยะยาวได้เลยหรอกครับ แต่ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับ และโรมาโน่ก็เตือนว่ามีอีกอย่างน้อยถึง 7 ทีมที่อยากจะได้ตัวบาโกโยโกไปร่วมทีมเหมือนกัน โรมาโน่บอกว่ามีหลายทีมที่กำลังจับตาดูบาโกโยโกอยู่ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวนะครับ ผมรู้มาว่ามี 6-7 ทีมที่กำลังถามข้อมูลเขาอยู่เขาเป็นนักเตะหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในยุโรปเลยนะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลคุยกับพีวีไฮเวนไปถึงไหนแล้วแต่ที่แน่ๆลิเวอร์พูลรู้จักเขาดีและยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการโดยมีหลายทีมในอังกฤษและเยอรมนีสนใจในตัวเขาบาโกโยโกมีตัวเลือกเยอะดังนั้นเขาคงอยากดูให้ดีๆว่าจะไปอยู่กับทีมไหนยังไงซะซัมเมอร์นี้นะฮะชื่อของบาโกโยโกก็ยังคงเป็นที่ถูกพูดถึงกันเยอะแน่ๆแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าต้องรอดูกันต่อไปนะครับ มีรายงานข่าวลือว่าอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือป้ายแดงของลิเวอร์พูลใกล้ที่จะได้ตัวเอเดอร์ชอนกองกลางของอตาลันตามาร่วมทีมแล้ว หงแดงดูเหมือนจะเอาจริงเอาจังกับดีลนี้และอาจจะคว้าตัวนักเตะชาวบราซิลผู้นี้ได้แม้จะมีข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์แมงก็สนใจเช่นเดียวกันโดยสปอร์ตโซนรายงานมาว่าปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ได้จริงจังขนาดนั้นลิเวอร์พูลก็มีภาษีดีกว่าในการคว้าตัวนักเตะในวัย 24 ปีรายนี้ จอห์นนิโคลายรายงานเพิ่มเติมว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอไปแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าทางอตาลันตาจะว่ายังไงเพราะทางหงแดงเองก็เคยเห็นฟอร์มเทพของเอเดอร์ซอนในยุโรปมาแล้ว วันอังคารที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเพิ่งประกาศว่าเตโอโกอาคันตาราจะย้ายออกจากทีมในช่วงสัปดาห์นี้เช่นเดียวกับโจเอลมาติปแต่ล่าสุดเดอะแอตแลนติกและเดลิเมลออกมาบอกว่าข่าวที่ว่าลิเวอร์พูลใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับใครนั้นไม่เป็นความจริง นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวว่าลิเวอร์พูลสนใจบูโน่ กิมาไลส์ดาวเตะของนิวคาสเซิลอยู่ด้วย อนาคตของอดีตกองกลางลียงคนนี้เป็นที่ถูกพูดถึงกันมาสักพักแล้วเพราะมีทีมดังๆในพรีเมียร์ลีกหลายทีมรวมถึงอาร์เซนอลก็เช่นกันที่มีความสนใจ โดยสกายสปอร์ตรายงานมาว่านิวคาสเซิลอาจจะต้องขายนักเตะออก 1-2 คนเพื่อไม่ให้ผิดกฎ Financial Fair Play กิมาไลให้สัมภาษณ์กับ TNT Sport ว่าอนาคตของผมอยู่ในมือของพระเจ้าผมมีสัญญากับนิวคาสเซิลผมมีความสุขมากผมรู้ว่าพวกเขาชอบผมและผมก็ทำเพื่อสโมสรอย่างเต็มที่ผมมีสัญญาผมมีความสุขผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราทุกคนรู้เรื่อง Financial Fair Play แต่ตอนนี้ผมมีความสุขแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่มีข่าวกับสโมสรใหญ่ๆแสดงว่าผมทำผลงานได้ดีแต่ผมไม่กังวลเลยอย่างที่บอกผมมีความสุขดีที่นี่ผมมีความสุขมากเราดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมไม่รีบผมมีความสุขและมันก็ขึ้นอยู่กับพระเจ้า เทนส์ อเล็กซานเดอร์โนในตำแหน่งกองกลางกับทีมชาติอังกฤษคือหายนะเขาคือจุดอ่อนเมื่อไม่ได้ครอบครองบอล แฮร์รี่เบนนะครับกลับมาพร้อมคอลัมน์ล่าสุดในสัปดาห์นี้โดยเขาจวกเทนต์อเล็กซานเดอร์โนและคนที่คิดว่าเขาเป็นกองกลางพวกเชียร์บัลลงดอร์คำว่าบอลทำไมทุกคนถึงคิดว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนในตำแหน่งกองกลางคือความคิดที่ดีเขาอาจจะโยนบอลสวยๆได้บ้างกับทีมอย่างบอสเนียแต่เจอกับคู่แข่งระดับดีหน่อยเขาจะกลายเป็นจุดอ่อนเหมือนกับบอริสจอนสันในปี 2019 เทคนิคและการจ่ายบอลของเขาอาจทำให้พวกโลกโซเชียลมีเดียคลั่งไคล้แต่ส่วนใหญ่พวกนั้นมีความเข้าใจแท็กติกเท่าแมลงวีโอ้ยพระเจ้าช่วยหมอนี่เล่นเกมรับไม่ได้เลยนะเขาเฝ้าฝั่งขวาเหมือนเพิ่งดูดกัญชาแล้วลงมาเล่นพอนึกภาพว่าเขาจะแย่ขนาดไหนเมื่อต้องรับผิดชอบ 360 องศา แกเรธ เซาเกตคงอยากจะลองดูในยูโร 2024 แต่พอเปรดี้กับโรดี้เล่นงานกองกลางทีมของเขาในรอบ 8 ทีม ผมจะมานั่งยิ้มแล้วบอกว่าอย่างสะใจบัลลงดออะไรกันผมเกลียดที่แชมเปี้ยนลีกชิงชนะเลิศเป็นตัวตัดสินบัลลังก์ดอร์ทุกวันนี้แน่นอนการคว้าแชมป์สำคัญแต่การให้ 90 นาทีในเกมเดียวส่งผลต่อรางวัลนักเตะแห่งปีเนี่ยมันโง่พอๆกับการไล่มาริโช โปเปชิโนออกหลังแพ้แค่ครั้งเดียวใน 15 เกมความโง่นี้สรุปได้ดีที่สุดโดยลิโอ เฟอร์ดินานด์ผู้ซึ่งโชคร้ายสำหรับทุกคนที่มีหูฟังปกติต้องมันทำหน้าที่วิเคราะห์เกมเรอัลมาดริดพบกับดอร์ทมุนด์หลังจากวินิซิอุส จูเนียร์ยิงประตูในครึ่งหลังเฟอร์ดินานด์ก็พูดอย่างตื่นเต้นบอลลงดอบอลลงดอนั่นแหละบอลลงดอก่อนที่จะพูดเสริมว่าบอลลงดออยู่ในกระเป๋าแล้วไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้หลังจากจูดเบลลิงแฮมพลาดโอกาสทองเขาก็พูดอย่างน่าเบื่อว่าจูดนั่นแหละบอลลงดอในมือเขาเรื่องไร้สาระแบบนี้คือสิ่งที่แย่ที่สุดอย่างหนึ่งของวงการฟุตบอลสมัยใหม่พอๆกับอาร์เซนอลแฟนทีวีและคำว่า Absolute Limbs แขนขาที่แน่นอนบอลลงดอควรที่จะมอบให้กับนักเตะที่ทำผลงานดีที่สุดไม่ใช่คนที่ยิงจิ้มบอลเข้าประตูในนัดชิงเลิกใช้คำว่าบอลได้แล้วผมทนไม่ได้กับเทรนด์ใหม่ของการเติมคำว่าบอลต่อท้ายชื่อโค้ชมีทั้งคอปบอลอังเคิลบอลซารีบอลหรือแม้แต่มูริโญ่บอลซึ่งฟังดูเหมือนเครื่องทรมานมากกว่าปรัชญาฟุตบอลคุณเลือกโค้ชแบบสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้นะถ้าพวกเขาไม่ได้วางแผนทีมในแบบที่ไม่เหมือนใครและน่าสนใจหน่อยก็ให้พวกเขาหุบปากไปเลยโอ้ยพระเจ้าผมเห็นชอนไดบอลในอินเทอร์เน็ตด้วยซ้ำแต่ที่จริงอาจจะหมายถึงถุงกรวดที่ชอนไดกินเป็นอาหารเช้าเราต้องต่อต้านเรื่องไร้สาระแบบอเมริกันพวกนี้เหมือนที่แฟนเชลซีน่าจะหวังไว้เมื่อ2 ปีก่อน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 8 มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ